สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ อ่ามื้อนี้ล็อกกิ๊กก็สิเอาตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้อีกจากหนึ่งคลิปก่อนเนาะ ลงให้ครบจบในมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทย และจึงจะไปต่อโดยลาวพัฒนาเนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือมื้ออื่นนี้เนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมีของมาดามคำนวณ ชอเชษชัย เซียนหนุ่ม อ่า เลขลับนางฟ้า ซองสุวรรณ แล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะ กับหกเซียน อ่า แนวทางรัฐบาลไทยต่องวดเนาะ ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทุกๆเซียนทุกๆสำนักพร้อมนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่รอคอยติดตามบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆที่เปิดใจรับชมแล้วก็รับฟังเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของช่อเชษชัยกับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนาะค่ะ ของช่อเชษชัยก็เข้าไปแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะตัวเด่นพร้อม อ่าสองตัวสามตัวบ่เข้าบ่ผ่านเนาะมาแต่ศูนย์สำหรับเลขล่างออกสองศูนย์เนาะค่ะ จับคู่ให้มีแต่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์หกหลุดไปเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แต่ว่าสายวิ่งรูดตัวเด่นเพิ่นยังถือว่ามาเดินดีอยู่เนาะแล้วก็สูตรตัดสูตรตัดเดินดี เด่นที่ศูนย์นะคะ ตัดออกมาเด่นที่ศูนย์ให้จับคู่มาศูนย์สามหลุดไปแต้มหนึ่งเนาะสำหรับซอเฉดชัยไปต่อเนาะค่ะเอาเบิ่งต่องวดของชอเชษชัยกับรัฐบาลไทยสูตรเต็ม สูตรเต็มอันนี้งวดใหม่เนาะค่ะ ฝั่งนี้ เด่นที่สองกับเจ็ดค่ะ วิ่งบนล่าง เด่นที่สองกับเจ็ดสองตัวมีสามสองสี่สองสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเน้นที่สี่สองสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะ เลขสามตัวมีสามหางมีสี่สองเจ็ดเก้าสองเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดเก้าเนาะเน้นที่เก้าสองเจ็ดกับสามเจ็ดเก้าค่ะ เลขสามตัวของชอเชษชัย รัฐบาลไทยสูตรเต็ม มาเบิ่งสูตรตัดเพิ่นเนาะว่ามันจะเน้นตัวใด เน้นตัวใดให้เอาแคปหน้าจอเด้อสูตรตัดเต็มแล้วก็สูตรตัดถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเพิ่นเน้นที่สองเนาะค่ะ เด่นที่สองเลขสามตัว เน้นที่เก้าสองเจ็ดตัดออกมาสำหรับสองตัวมีสองเจ็ดสองเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะเป็น สามคู่สำหรับตัวเลขแนวทางเน้นที่สองเจ็ดกับเก้าเจ็ดให้พร้อมค่ะ สำหรับ เลขสูตรตัดของชอเชษชัยเอาเด่นที่สองค่ะ แต่ว่าสูตรเต็มที่เฮ็ดออกมามันเด่นทั้งสองแล้วก็เจ็ดเนาะ เอาแคปหน้าจอ กับชอเชษชัย ไปต่อของมาดามค่ะ ของมาดามกับเขาตัววิ่งนะคะ ตัววิ่งตัวรูดรูดไปแต้มเดียวสำหรับสูตรเต็ม ให้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดออกสองศูนย์เนาะ ศูนย์มาแต่ไปไม่ถึงเนาะค่ะสำหรับของมาดาม สูตรตัดตัดไปบ่ถึงเนาะเพิ่นเอาเก้ามาสัดส่วน อ่า ส่วนมากเป็นเก้าอ่าเด่นที่เก้าเนาะค่ะเพราะว่าสูตรเต็มเพิ่นศูนย์กับเก้า เพิ่นตัดออกมาเลยเป็นเก้า สูตรสูตรตัดไม่ผ่านสูตรเต็มสายวิ่งรูดเดินดีอยู่นะคะถือว่าผ่าน มาเบิ่งต่องวดของมาดามคำนวณค่ะสำหรับสูตรเต็มรัฐบาลไทย ต่องวดของวันที่สิบหกเนาะ วิ่งบนล่าง เด่นที่สามกับหนึ่งค่ะ สามตัวมีสามหางมีสอง หกหนึ่ง สองเก้าหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเน้นที่สองเก้าหนึ่งกับสองเจ็ดหนึ่งค่ะตัวเน้นเลขสามตัวเลขสองตัวมีสามหกสามเจ็ดสามเก้าหกหนึ่งหกอ่าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งค่ะเน้นที่สามเจ็ดสามเก้า กับเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะสูตรเต็มของมาดามคำนวณ สูตรเต็มมาสามแล้วก็หนึ่ง ตัดออกมาให้หางเดียวเม็ดเดียว สูตรตัดบัดทีนี้ งวดนี้เด่นที่หนึ่งค่ะสำหรับสูตรตัดออกมา เด่นที่หนึ่ง วิ่งบนล่างเด่นหนึ่งนะคะสามตัว เน้นที่สองเจ็ดหนึ่งนะคะตัดออกมาสองเจ็ดหนึ่งเลขสองตัวสามหางมีเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็สองหนึ่ง ยังบ่ถิ่มเก้าเนาะเอาเก้าหนึ่งมากันไว้อ่าเน้นที่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งค่ะสำหรับ เจ็ดหนึ่งกับเก้าหนึ่ง เลขสามตัวของมาดามก็สองเจ็ดหนึ่งผู้ใดสิตัดเอาหก หางหกประตูก็ว่ากันไปเนาะสำหรับแนวทางของมาดามคำนวณ ผู้ใดชอบผู้ใดมักจัดไปเลยค่ะ แนวทางกับรัฐบาลไทย เลขลับนางฟ้า ลับนางฟ้าหลุดเนาะ หลุดไป มีแต่ผู้ให้ศูนย์สามนี่ส้นกันหลายก็มูเนาะส้นกันหลายอยู่สำหรับเซียนเซียนศูนย์สามว่ามันสิมา มาออกสองศูนย์เนาะ หลุดไปแต้มเดียวหลุดไปแต้มเดียวของเลขลับนางฟ้าก็หลุดแต้มเดียว แต่ว่าหลักร้อยเพิ่นมาเนาะค่ะ สูตรสูตรตัดออกมาคือกันเพิ่นก็เน้นที่สามศูนย์เจ็ดเนาะเลขสามตัวสองตัวก็มีศูนย์สามแต่ว่าออกสอง สองศูนย์เนาะ หลุดไปแต้มหนึ่งสำหรับรัฐบาลไทยของเลขลับนางฟ้ากับสูตรเต็มและก็สูตรตัดเนาะ มาต่อ แนวทางต่องวดค่ะ รัฐบาลไทยวันที่สิบหกของเลขลับนางฟ้าเนาะ วิ่งบนล่างเจ็ดกับสองค่ะ เด่นที่เจ็ดกับสอง สองตัวมีเจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด สองเก้า สองหก สองแปด เน้นที่สองเจ็ด สองเก้า สองหก สามตัวสามหางมีหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกสอง เน้นที่หนึ่งเจ็ดสองกับหนึ่งเก้าสองค่ะ เลขสามตัวของเลขลับนางฟ้าสูตรเต็ม ตัวที่สูตรตัดค่ะ สูตรตัดของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ ตัดมาที่เจ็ดเนาะ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ด เลขสามตัวกะตัดออกมาหนึ่งเจ็ดสองเนาะค่ะ เน้นที่หนึ่งเจ็ดสองเลขสามตัว สองตัวสามหางมีเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่งเนาะ อ้าวอันนี้สูตรนี้ตัด มาให้ครบทุกหางเนาะค่ะ อย่าลืมไปกับ ของเลขลับนางฟ้า เน้นที่เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ ของเลขลับนางฟ้า แคปหน้าจอไปต่อเนาะค่ะ มาต่อของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณหลุดเนาะค่ะ ทั้งสูตรเต็มแล้วก็สูตรตัดเพิ่นเด่นที่หนึ่งเนาะ สูตรตัดก็ต้องออกมาเป็นเน้นเด่นหนึ่งอยู่แล้ว หลุดไป กับแนวทางของ ซองสุวรรณ มาเบิ่งต่องวดของ ซองสุวรรณวันที่สิบหกสูตรเต็ม วิ่งบนล่างเด่นที่เจ็ดกับเก้าค่ะ เด่นที่เจ็ดกับเก้า สองตัวมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เน้นที่เจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเนาะค่ะ ตัวเน้น เลขสามตัวเน้น อ่า สามตัวสามหางมีห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด เน้นที่ห้าเก้าหนึ่งกับห้าเก้าเจ็ดค่ะ ตัวเน้นตัวจอเลขสามตัวสองหางของซองสุวรรณเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ มาเบิ่งสูตรตัดเพิ่น อ่า สูตรตัดเด่นที่เก้าเนาะ เน้นที่เก้า ตัดออกมาเด่นที่เก้า เน้นที่เก้า เลขสามตัว เน้นที่หนึ่งเก้าสี่เนาะ ตัดมา ตัดมาในสูตรเต็มโมมีเนาะค่ะนี่ แสดงว่าสูตรตัดออกมาใหม่ของเพิ่น ว่าเด่นที่เก้า ออกมาเป็นหนึ่งเก้าสี่เนาะ หนึ่งเก้าสี่ เน้นสองตัวมีเก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด หลักเก้ามาล้วนๆ เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเนาะ ของซองสุวรรณ ตัวเลขแนวทาง สูตรเต็มแล้วก็สูตรตัดเอาแคปหน้าจอค่ะ ไปตัวของ เลขมีที่มา เลขมีที่มาก็รู้ต้องขออภัย เอฟ ซี เนาะทั้งสูตรเต็มแล้วก็สูตรตัด สูตรตัดก็หลุดไปเนาะ ของเลขมีที่มา เลขมีที่มา สูตรเต็มต่องวดของเลขมีที่มาวิ่งบนล่างเด่นที่ศูนย์กับสองค่ะ เด่นที่ศูนย์กับสอง สามตัวมีสองเจ็ดศูนย์ สองห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดสอง เลขตัวเน้นตัวเจาะมีสองเจ็ดศูนย์กับศูนย์เจ็ดสองเนาะ อ่ะ กลับให้พร้อม มันเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัวของเลขมีที่มา เป็นกลับไปเนาะ สองตัวมีหกหางมีเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ สามศูนย์ สองเจ็ด ห้าสอง แล้วก็สามสองค่ะ เน้นที่เจ็ดศูนย์ สองเจ็ด แล้วก็สามศูนย์ สำหรับตัวเน้นเลขสองตัวเนาะ สูตรเต็ม มาเบิ่งสูตรตัดของเลขมีที่มา สูตรตัดเน้นที่ศูนย์ เด่นที่ศูนย์ค่ะ เพิ่นตัดออกมา สามตัว เน้นที่สองเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เน้นที่สองเจ็ดศูนย์ สองตัวสามหางมีเจ็ดศูนย์ สองเจ็ด แล้วก็สามศูนย์ค่ะ ยังเน้น ตัวเน้นที่เจ็ดศูนย์กับสามศูนย์เนาะค่ะ ตัดออกมามีสามหาง อ้าว แคปหน้าจอค่ะ สำหรับแนวทางของเลขมีที่มา ใครจะไปต่อตามต่อกับรัฐบาลไทยต่องวด มาต่อของเซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่มเจ้าพ่อเม็ดเดียว ให้มาหางเดียวสำหรับ อ่า เม็ดเดียวสำหรับเลขวิ่งเลขรูดเนาะ ของเซียนหนุ่มนี่ก็หลุดมาสองงวดแล้วค่ะ เพิ่งหลุด หลุดได้สองงวดเนาะ งวดวันที่สิบหกพฤษภากับวันที่หนึ่งมิถุนาหลุดไป อันวันที่สองพฤษภาของเพิ่นเข้าไปเนาะ ทั้งตัวเน้น ตัวเน้นตัวเจาะออกเป็นตัวกลับเนาะ เลขเด่นเพิ่นก็เด่นมาที่หก เข้าไปสองงวดติดอยู่เด้อ สองงวด เบิ่งหลุดไปสองเนาะค่ะ สองงวดละที่หลุดไป ไปต่อไปใหม่กับเซียนหนุ่มแล้วกันเนาะ มาเม็ดเดียวให้หางเดียว เน้นๆหน่อยๆ งวดนี้เด่นที่หยัง เด่นที่เจ็ดค่ะ เลขสามตัว ก็เลขอัน สูตรตัด สูตรตัดของเซียนหนุ่ม เด่นที่เจ็ดวิ่งบนล่างเนาะค่ะ สองตัวมี หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปดค่ะ เน้นที่หนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เก้าเจ็ดเนาะ เลขสองตัว สามตัวมีศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด เน้นที่ศูนย์หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ เลขสามตัวของเซียนหนุ่ม มาเบิ่งว่าตัดออกมาแล้วจะเหลือตัวใดแน่เนาะ อ่ะ สูตรตัดของเพิ่น ยัง <coughs> เด่นที่เจ็ดเนาะค่ะ วิ่งรูดเพราะว่าเพิ่นให้มาเม็ดเดียวสำหรับตัววิ่งตัวรูดทั้งสูตรเต็มแล้วก็สูตรตัดเนาะสามตัว ตัดออกมามีเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ จากศูนย์เป็นหนึ่งสำหรับเลขเก้าเจ็ดหนึ่ง สองตัวมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งค่ะ เจ็ดเจ็ดนี่ก็หลายเจ้าอยู่เนาะเจ็ดนี่ก็หลายสำนักอยู่นะเบิ่งกันว่ารุ่นกันว่าจันนี่สิเป็นตัวใดเนาะเจ็ดกับแปดตัวไหนจะมาล็อกกิ๊กคิดว่า เด่นเด่นเจ็ดนี่มาแรงกันอยู่เนาะหลายหลายเจ้าหลายสำนักอยู่เห็นเจ็ดมาเอาแคปหน้าจอสำหรับตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยสูตรเต็มแล้วก็สูตรตัดของเซียนหนุ่มเนาะแล้วก็ของเซียนเซียนที่ผ่านมาเรากีก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องรัฐบาลไทยสูตรเต็มสูตรตัด สูตรโค้งสุดท้ายกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ขาดบ่ได้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เบิ่งตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิให้กำลังใจทางช่องของเรากิ๊กหรือทุกๆเซียนเนาะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วให้ เอฟ ซี มันมาหนึ่งเฮงเด้อวันจันทร์นี้รัฐบาลไทยปังๆกันทุกคนต่อด้วยลาวพัฒนาก็ขอให้ปังๆกันสำหรับสองทุ่มครึ่งเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ